เสร็จข้าแน่ไอ้ตำรวจหน้าโง
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้โจร่บ้าไอ้โจรบ้ากาม
ฮ่าฮ่าโคตรเพชรต้องเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่เฟิร์นมาแคสเกม มีชื่ออะไรไปดูกันเลยดีกว่า เกมวันนี้นะคะคือเกม Stealing the Diamond นะคะ หรือว่าขโมยโคตรเพชรคุณปู่นั่นเอง เรามาดูเกมกันดีกว่า
ในฐานะที่ปู่เนี่ยได้เก็บเพชรนี้มายาวนานกว่า90 กว่าปี หนวดจะงอกตายอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่อยากให้ใครเนี่ยจะต้องเก็บเอาแล้วก็ขโมยไป
ไม่เห็นแล้วมันน่าจะขโมยจริงๆเลย ไปกันดีกว่า นี่นะคะพอเข้าเกมเราก็จะยืนอยู่ที่สูง อันนั้นคืออาคารที่ไว้เพชร มันจะมี2วิธีคือย่องเข้าไปกลับไปแบบรุนแรงกระแทกกระทัน ถ้าระดับพี่เฟิร์นแล้วก็ต้องไปแบบรุนแรงกันเลยดีกว่า ไปแล้วประสัยคู่ใจของข้า บุ้ม บุ้ม พร้อมลุยกันเลย เต็มตัว
เฮ้ยได้ยินเสียงอะไรปะวะ
แหวนอันนี้นะคะเขาก็จะให้กด K กด R แล้วก็จัง
เฮ้ย นั่นไง <laughs> ไม่ต้องรอดสายตาฉันหรอกแกไปไม่รอดหรอก
เฟลไป กดไม่ทัน มาดูอีกทีดีกว่าแอนไปเลยก้า
ไอ้ปลาร้าของฉัน
ลงไปอีกรอบหนึ่งเรามาดูอีกทีนึง จะมากด จุ้งจำฮ่าฮ่าฮ่าไอ้ตำรวจหน้าโง่เสร็จข้าแน่นอน
ปาท่องโก๋วันนี้อร่อยมากเลย เฮ้ยมีเสียงอะไรวะ
เอ๊ะเมื่อแบบ
เมื่อกี้อะไรผ่านไปแวบๆวันหนึ่งเรียกว่าสอง
ไว้
มีอะไรเข้าไปไม่รู้เหมือนแมงวี
ไว้เสร็จข้าแน่ไอ้เพชรมันก็จะให้เลือกอาวุธนะคะ
นี่แน่นี่แน่ไปไม่รอด
แวว หน้าทิม เอาใหม่นะเลือกอาวุธมี3อย่างครั้งนี้พี่จะเลือกข้างบนเหมือนหอกเลยอะไรเนี่ยว้า
<laughs> ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ดังคาพังไปเรียบร้อยแล้วเรามาใช้อีกวิธีหนึ่งเอาโล่ดีกว่าลองกดโล่แววกดไม่ทันเฟลไปก่อน ขออีกทีแล้วกันฮ่าฮ่าหาจะตะกดลูกตุ้มวิ่งไปเลยว้าวแม่จ๋า
ยิงขาเลยดีกว่า
อย่ายิงตรงนั้นแววมันไปห้อยกับตองแตงข้างบน เอาอีกทีครั้งนี้ต้องให้ได้กดโล่ใช้โล่มาเลย
นี่ไงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป
ข้าไม่กลัวไอ้ตำรวจพวกนั้นฮ่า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 
จ้ายิงเข้าไปได้ครับผมเมื่อกี้มันหลุดเข้าไปได้
เรียบร้อยแล้วเราก็มาถึงเพชรแล้วคราวนี้เราก็จะมีวิธีหยิบใช้ไอ้นี้ค่อยๆคีบ ไปแล้ว
เนี่ยวันก่อนนะฉันนะได้ดูบอลลิเวอร์พูลเฮ้ยมันแพ้อีกแล้วว่ะ
อ๋อเหรอโอ้ข้าก็ว่าอย่างนั้นนี่แหละ
เซ็งมากเลยเนี่ย
จริงมันห่วยแล้วเนาะ
ปวดท้องขี้ปะวะตอนเนี้ย
ห่วย อุ้ย
เฮ้ย
อะไรแวบๆเมื่อกี้
ฉันก็เห็นเหมือนกัน
ไว้มาแล้วโคตรเพชรของข้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่หยุดถ้าหยุดข้าก็ให้เพชรของเจ้าไปเลยสิ ก็จะยิงเอาอีกทีนึงแล้วกันเนาะครั้งนี้ตำรวจเขาก็จะไล่ยิง
ผู้พันครับ
เพชรไป
ไอ้โจรมันขโมยเพชรแต่เพชรมันลากพื้นสงสัยมันจะไม่
นี่เราก็จะต้องหยิบ
ส่งประกอบซะแล้ว
ฮ่าฮ่าหยิบก้อนหินปามันฮ่าฮ่าฮ่า เพชรต้องเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียวเว้ยมีอะไรมาเนี่ย
ครับผมนายอำเภอครับผม
ว้ายเราต้องกด bubble
นายอำเภอข้อยิงหัวก่อนครับเรียบร้อยแล้วครับผมภารกิจเสร็จสิ้น
เรียบร้อยกดไม่ทันรู้มาคราวนี้หยิบก้อนหินเหมือนเดิม
หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
ข้าไม่กลัวเจ้าหรอก
ไม่งั้นฉันจะยิงแล้วนะ
หยิบก้อนหินปามันไปเลย
อ๋อ ดังฉันว่าหนึ่งเรียกว่าสองตอนนี้นายผมโดนเคาะที่ดังเรียบร้อยแล้วครับผม
ฮ่าฮ่า ข้างบนก็มาในอำเภอยิง
นายอำเภอขออนุญาตยิงหลังทีนึงแล้วกัน
อาจจะ นี่เลยใช้ระเบิดอ้ายติดมือใครเอาขี้โมกมาติดไว้เนี่ยไม่เพราะว่าระเบิดติดมือเราเลือกใหม่เราต้องเลือกบับเบิ้ล
ยิงเข้าไปเลย headshot หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะนี่ตามเป็นครั้งที่3แล้วนะ
หยิบก้อนหินปามันไปเลยนี่
โอ้ ยโอ้นายผมมหนึ่งเรียกว่าสองนายผมหงายหลังไปแล้วตอนนี้
เสร็จข้างไหนกับตำรวจโง่
ต้องให้ถึงมือนายอำเภออยู่เรื่อยเลย
กด bubble
ถ้างั้นฉันยิงละเฮ้ยทำไมมันยิงไม่เข้าวะ
ปรึ้ม SPF 50 ป้องกันได้เลย
ทำไมมันยิงไม่เข้าเนี่ย
ฮ่าฮ่ารอดแล้วเพชรของข้าฮ่าฮ่าฮ่าแม
เฮ้ยมันหลุดรอดไปแล้วอ้อยเฮ้ยเกือบชนหยุดเดี๋ยวนี้นะ
น
ข้างหน้าเป็นทางขาดไม่งั้นเจ้าก็จะตายไปพร้อมกับเพชร
ว้า ยทางขาด ทำไงดีถึงทางขาด
วางปืนลงวางเพชรลงเดี๋ยวนี้
ไม่วางถ้าวางค่ะปรุง
เฮ้ยมันล่วงไปแล้ว
เย้
ไอ้มันล่วงไปแล้ว
อยู่ไหนนี่ที่นี่ที่ไหนเนี่ยอุตตะเพชรมาด้วยเพราะฉะนั้นครั้งนี้พี่เฟิร์นชนะประสบความสำเร็จเราได้เพชรโคตรเพชรคุณปู่มาอยู่ในครอบครองแล้วน้องๆคะอย่าลืมนะคะกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง 108 Life นะคะแล้วก็ 108 Life Spicy แล้วก็มีพี่เฟิร์นจะเปิดมีทูบอีกช่องหนึ่งด้วยนะวันนี้พี่เฟิร์นไปก่อนบ๊ายบาย